สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีเช้าวันดีๆแบบนี้นะคะ เช้าวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เช้าวันแห่งความร่ำรวยค่ะ คุณผู้ชมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อคืนนอนหลับฝันดีกันไหม ตื่นเต้นกันไหมคะ ตื่นเต้นกันไหมคะ วันนี้เราจะรวยแล้วนะคะ คุณผู้ชม เป็นยังไงกันบ้างคะ ใครฝันดีบ้างแล้วเอ่ย โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ คุณผู้ชม รีบๆฝันค่ะ รีบๆตื่นขึ้นมาหาซื้อตัวหนึ่งในดวงใจของคุณผู้ชม วันนี้จะตรงกันกับตัวหนึ่งในดวงใจของรัฐบาลเราหรือเปล่านะคะ คุณผู้ชมคะ วันนี้แม่หมูจะมาเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อคืนพ่อหมูฝันฝันดีมากค่ะ คุณผู้ชมเป็นฝันที่ดีนะคะ คุณผู้ชมพ่อหมูตีสี่ค่ะ คุณผู้ชมปลุกแม่หมูมาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ แม่หมูก็เลยอ่ะเออฝันดีแล้วแหละค่ะ คุณผู้ชมคิดยังไงยังไงก็แม่หมูก็คิดว่าน่าจะเป็นฝันดีแล้วละค่ะ คุณผู้ชมก็ยังไงรอแป๊บหนึ่งค่ะ รอพ่อหมูไหว้พระเสร็จก่อน เดี๋ยวเรามาฟังจากปากของพ่อหมูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมูด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
เปิดไส้ไหว้พระ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ
หมูต้มออกมาลูกไหว้พระรับโชครับพรรับดวงนำกันเด้อค่ะ คุณผู้ชมไหว้พระเสริมบุญเสริมดวงเสริมบารมี บารมีจงเกิดนะคะ ลาภยศจงมาเปิดร้านนะคะ คุณผู้ชมวันนี้ สาธุค่ะคุณผู้ชมสาธุสาธุสาธุ
หมาขาว
ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเย็นนี้ขอให้เป็นเศรษฐีทุกคนทุกท่านสาธุสาธุสาธุ เอาบ่ท่านมาบ่
ครับผม เป็นไงท่านผู้ชมมื้อนี้นอนหลับฝันดีฝันดีกันบ่
ว่ามัน
พ่อหมู พ่อหมูจะถามท่านผู้ชมเป็นไงเนาะมีผู้ฝันหรอกฝันดีกันบ่มื้อนี้อ่า มื้อนี้เป็นมื้อรวยของแต่ละคนครับเรื่องความหวังเป็นไง อ่าพ่อหมูก็มีความฝันเสียเราไปฟังคือกันพ่อหมูก็ฝันคือกันเมื่อคืนนี่
ฝันอยู่บ่
ฝันอยู่ครับแต่ว่า
คือจังนอนโกนตวดๆอยู่คือเอาเวลาได้มาฝัน
เออ
ฮะ
ไอ้โกนไอ้เรื่องโกนนี่เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าจังหวะฝันคือเป็นจังหวะเออ <laughs> จังหวะฝันอยู่
ว่ามีแต่เวลาโกนบ่มีเวลาฝัน
เออ บ่ได้โกนครับบ่เคยนอนโกนจักเที่ยเลยเออว่าบ่รู้เลยเที่ยว่าโกนบ่โกน <laughs>
<laughs> มื้อนี้คือใส่เสื้อแดงเบิดเรือนเบิดซานแท้
เสียแดงมื้อนี้เปิดทรัพย์รับทรัพย์ครับผมไหว้พระแล้วก็เปิดรับทรัพย์รับโชคนะเปิดดวงโชคชะตาเออให้ท่านผู้ชมพร้อมเออให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยเบอร์นำกันไปมื้อนี้เป็นมื้อดีครับผมมื้อในวันโกนมื้ออื่นวันพระอ่าลาก็สิเป็น ฤกษ์ดีเพราะว่ามื้อนี้อธิษฐานให้ ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ ลูกค้าแต่ละคนให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้ถูกหวยรวยให้ซื้อเลขได้เงินจากการซื้อเลขครับผมเอออย่าไปอธิษฐานว่าให้ได้ถูกหวยเด้ออย่าไปว่าซั่นให้อธิษฐานว่าให้ได้เงินมาจากการซื้อเลขมันจังสิแม่นถือครับผม
มันจังสิได้เงิน
มันจังสิได้เงิน
บ่แม่นมีตั้งแต่ว่าเส้นขอสาธุเด้อให้ผู้ขาถูกเลขถูกเลขแล้วได้หยังค่ะคุณผู้ชม
ถ้า เออ ถือเลขได้ถือเลขซื้อขอให้ถือ เลขได้เงินจากการซื้อเลขครับผมเออเมื่อนี้พ่อหมูสิมาเว้าความฝันให้ฟังความฝันพ่อหมูจักฝันดีหรือฝันดีท่านผู้ชมก็พิจารณาอ่าใช้ญาณในการรับฟังครับผม เมื่อคืนนี่อืมจักนอนยามใดก็บ่รู้ดอกเออ <laughs> แม่หมูก็มีแต่ว่าโกนว่าเกิดได้ความฝันเออ
<laughs> โกนจนว่า โกนจนว่าตีนยันยังบ่หูเมียอยู่ยังโกนต่ออยู่เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
<laughs> ฝันฝันท่านผู้ชมฝันว่าได้ปลาสามตัวอืมจับปลาได้สามตัว
ปลา ปลาปลาน้อยหรือปลาใหญ่เพราะว่าถ้าปลาใหญ่สิได้โชคใหญ่
ปลานี่สิเป็นปลาสามตัวปลาซึ่งขนาดไซส์ประมาณ ประมาณเคิงโลครับผมหกขีดห้าขีดประมาณนี้แหละครับปลาอ่าปลาสามตัวได้จับได้ปลาสามตัวเอามาย่างกินครับผมเออ
เอามือได้จับ
เมื่อไหร่บ่ฮู้แต่ว่าในความฝันน่ะคือย่างได้ย่างนี่แหละครับย่าง
ได้กินพร้อม
ได้กินพร้อมครับเออเออ
ซื้อได้เข้าปากลาบปากลาบเข้าปากแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก็คือ คือความฝัน อันนี้เลขความฝันนะครับมันก็ผมตีสัตว์ว่าปลาสามตัวนี่ปลามันเป็นปลาเจ็ดบ่ปลาปลาเจ็ดปลาแปดไม่บ่ปลาเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดปลาผมตีใส่เจ็ดแปดสาม เจ็ดสามแปดสามเจ็ดแปดสามเจ็ดสามแปดสามแปดเจ็ดนี่ครับประมาณนี้เลยครับผมในความฝันเนี่ยถ้า ท่านผู้ชมจะตีเลขอีกแบบอะไรก็ได้ถ้าผมตีตรงๆเอาครับผม มันมีความซับซ้อน
เดี๋ยวมือจับบ่
มือจับอยู่ข้างครับผมจับ
จับมือมือก็ต้องเป็นหาดิ หรือจังใด
มือนี่มันหายอยู่แล้วถ้าจับนะครับเจ็ดแปดห้าสามบ่สี่ตัวนี่บอกผมก็ไม่รู้เหมือนกันอยากให้ท่านผู้ชมนี่ถ้าถ้าผมตีมาเจ็ดแปดสามสามแปดเจ็ดอืมคือสิว่าจับมือพร้อมบ่ฉันจับมือปุ๊บมันก็จะเป็นห้าครับ
สูตรใด เจ็ดแปดห้าบ่ อ่ะ
เจ็ดห้าสามแปดแปดห้าสามเจ็ดสี่ตัวนี่หมุนได้เลยครับผมในความฝันเนาะถ้าก็บ่หนีจากเลขที่ ความฝันนี่บ่หนีจากเลขสูตรเลยครับผม อืมก็คืออยากอ่าเล่าความฝันให้ฟังซื่อคือก็นอนโกนเขาว่าแต่ว่าก็ยังได้ฝันอยู่
ก็ยังมีเวลาฝันเนาะค่ะคุณผู้ชมยังพอได้ฝันอยู่ค่ะคุณผู้ชม
กัน อ่า เออ แต่ว่ามื้อนี้
เอา
ก็เลยตื่นมาเบิกเลิกเบิกไส้จุดธูปไหว้อ่าปู่ หลวงพ่อคูณไหว้แม่นางกวักกันครับผมเบิกเลิกเบิกไส้ขออ่ากรุณาเมตตาเพิ่นเอ่อให้ท่านผู้ชมถูกหวยรวยเบอร์ได้ถูกหวยได้เงินมาจากการซื้อหวยอ่าสุขภาพแข็งแรงอ่าผมก็ ขออย่างเดียวขอให้ลูกค้าเอ่อแวะเวียนมาหาพ่อหมูตกครกแม่หมูตกครกลูกหมูกับพ่อครับคำอธิษฐานของผมอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เป็นได้ดลบันดาลให้ สมหวังครับผมเมื่อนี้อธิษฐานให้ ท่านผู้ชมถือโชคดีทุกคนและพ่อหมูกะในเลขความฝันพ่อหมูก็มีซ้ำนี้ครับถ้าสิตีได้เจ็ดสาม แปดหรือห้าห้าตัวเลยเลยครับถ้าในความฝันกับพวกนี้จะเรียกกันนะครับแปดเจ็ดสามห้าครับในเลขความฝันเขาก็คล้ายๆกับเลขสูตรเลขสูตรก็มีแล้วเจ็ดสามแปดพวกลักแปดลักเจ็ดครับอ่า
แล้วพ่อหมูซื้อตัวใดมักเดี๋ยวเอาตัวเดียวเอาตัวเดียวเด็ดเด็ดขอแบบหนึ่งในดวงใจของพ่อหมู
หนึ่งในดวงใจของพ่อหมูนี่พ่อหมูตีไปเลยข้างบนน่ะถ้าแปดผมมันอ่านแล้วเขาก็เลยเลยหกเจ็ด แปดเจ็ด
ฟันธง
บนนะครับฟันข้อแม่หมูเลยถ้าเลขล่างนี่ผมตีให้เจ็ดสามเลยครับผมอืมเจ็ดสามเลย
<laughs> วันนี้เราบ่สิได้ปากันมาคุ้มฟันตะข้อกันอยู่นี่ล่ะ
อ่าเจ็ดสาม เจ็ดสามเดินเจ็ดเจ็ดสามเดินเจ็ดเออ
แนวอื่นบ่ฟันมาคุ้มฟันตะข้อ
เดินแปด เดินเดินแปดแปด หกแปดเจ็ด
ฟันธง
ฟันธงครับผมครับ
เอา
กาพ่อหมูกาเว้าความฝันให้ฟังซ้ำนี้แหละครับเพราะว่ามันฝันฝันบ่หลายนอนให้โกนอย่างเดียว <laughs> ฝันนิดหน่อย
มีเวลาฝันแค่นิดเดียวแต่ว่าก็ที่แน่ๆคือได้กินได้เข้าปาก
<laughs> เรื่องเดียว ครับผม ครับ แมนได้ย่างปลาสามตัวครับผมเอ่อได้กินเอ่อจับปลามาย่างได้สามตัวครับเป็นปลาเก็ดเด้เอ่อ
ปลามีเกียรติ
ปลามีเก็ดก็เลยตีใส่เจ็ดแปดแปดเจ็ดแน่เออก็แปดสามเจ็ดสามเออแล้วก็ได้จับนี่ก็แม่หมูว่าหาจับพ่อมันเป็นหาวอก็เล่นได้สี่ตัวแปดสามห้าเจ็ดเจ็ดสามแปดห้าแปดเจ็ดนะ
หมุนไปจังซี่บ่ค่ะ
หมุนได้เลยเบิดเลยครับผมแต่ว่ากับพวกนี้จากเลขสูตรเพราะว่าเลขสูตรของ พ่อหมูแม่หมูก็เดินแปดเดินเจ็ดแล้วครับก็ให้ท่านผู้ชมโชคดีครับมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับให้แอดผมเป็นผู้กล่าวบอกลาครับผม
ค่ะค่ะ คุณผู้ชมรวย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 เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ แล้วเรามีคนมาซีมบ่คือจังได
นะ
แล้วเดี๋ยว ในฝันเขาบอกแปดสามมาอยู่
ซีมใส่หูน่ะบ่
เออ
เอา ออกนะแม่เนาะ